บทที่3วันนี้ครั้งแรกภูบดีจะออกไปรับประทานอาหารค่ำกับเพื่อน แต่พอรู้ว่าภาวัตไม่อยู่ คุณสุมนจะต้องรับประทานอาหารตามลำพังผู้เดียว เขาจึงโทรศัพท์ไปเลื่อนนัดกับเพื่อน ขอเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้แทน ด้วยความรู้สึกสงสารมารดาเลี้ยง ส่วนคุณสุมนเมื่อเห็นว่าเย็นแล้ว แต่ภูบดียังไม่มีทีท่าว่าจะเตรียมตัวออกจากบ้าน จึงถามอย่างสงสัย วันนี้เห็นคุณภูจะออกไปทานข้าวกับเพื่อนไม่ใช่เหรอคะ ครับ ยังไม่เตรียมตัวอีกเหรอคะ ช่วงนี้รถติดมากนะคะ ผมโทรไปเลื่อนนัดเขาเป็นวันพรุ่งนี้แล้วครับ บอกเสียงอ่อนโยน ทำไมล่ะคะ คุณสุมนถาม ครั้นแล้วหล่อนก็เต็มไปด้วยความปีติตื้นตันเมื่อได้ยินคำตอบของภูบดี ผมเห็นว่าในวัดเขาไม่อยู่ แม่จะต้องทานข้าวคนเดียว หากผมไม่อยู่อีกคน ผมก็เลยอยู่เป็นเพื่อนแม่ แม่ทานคนเดียวได้ค่ะ คุณภูไม่ต้องเป็นห่วงแม่ แต่ผมรู้ว่าแม่จะต้องเหงา พูดอย่างรู้ซึ้งถึงความรู้สึกของคุณสุมน จากนั้นก็ถามไปถึงน้องชาย วัดเขาไปไหนครับ เขาบอกแม่ว่าจะออกไปพบเพื่อน แต่แม่ไม่รู้ว่าเขาไปกินข้าวบ้านผู้หญิงคนนั้น พูดถึงลูกชายอย่างน้อยใจ แม่ทราบได้ยังไงครับ วัดเขาอาจไปพบเพื่อนอย่างที่เขาบอกแม่ก็ได้ พยายามหักเหความรู้สึกของมารดาเลี้ยง คุณสุมนแค่นยิ้ม ครั้งแรกแม่ก็อยากจะเชื่ออย่างคุณภู แต่พอคุณเนื้อหอมโทรมาบอก แม่จึงรู้ว่าแท้จริงแล้วเขาไปกินข้าวบ้านผู้หญิงคนนั้น ไม่ได้ไปพบเพื่อนอย่างที่เขาบอก คุณเนื้อหอมที่คุณสุมนพูดถึงนี้ มีบ้านเยื้องอยู่กับบ้านอรณี ซึ่งเป็นผู้รายงานเรื่องราวทั้งหมด ให้คุณสุมนร่วงรู้ คุณนายเนื้อหอมโทรมาบอกแม่เหรอครับ ถามให้แน่ใจ ถึงแม้สตรีผู้นั้นจะรายงานเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของน้องชายเขากับอรณี ภูบดีก็มิได้นิยมชมชอบหล่อนเท่าใดนัก ด้วยถือว่าหล่อนมาเพิ่มความไม่สบายใจให้แก่มารดาเลี้ยงเขาตลอดเวลา ค่ะ คุณนายเนื้อหอมรู้ได้ยังไงครับ ว่าวัดไปที่นั่น ภูบดีถาม เธอจำรถของวัดได้ พอเห็นจอดอยู่ก็รู้ว่าวัดไปที่นั่น คุณสุมนคงบอกตามที่ได้รับรายงานจากคุณเนื้อหอม ซึ่งเคยรู้จักกันในงานการกุศลมาหลายปีแล้ว เธอบอกแม่ว่าตอนที่เธอโทรมารถก็ยังอยู่ จึงโมเมว่าตะวัดทานข้าวที่บ้านนั้น แม่ว่าไม่โมเมหรอกค่ะ ในเมื่อวัดมักจะไปทานข้าวที่บ้านนั้นบ่อยๆ คุณเนื้อหอมบอกแม่ว่าผู้หญิงคนนั้นชอบขุดหลุมเสน่ห์ล่อผู้ชาย แม้แต่น้องสาวคนเล็กที่เพิ่งเริ่มจะเป็นสาว เธอจึงกลัวว่าวัดจะถูกพี่น้องช่วยกันจับจนดิ้นไม่หลุด เพราะพี่เป็นแม่ม่ายแต่น้องสาวเพิ่งจะเริ่มสาวพอจะชดเชยกันได้ ผู้หญิงที่ชื่ออรณีมีน้องสาวด้วยเหรอครับ วัดพูดว่าแต่มีน้องผมนึกว่าเป็นน้องชาย เห็นว่ามีน้องชายคนหนึ่งน้องสาวคนหนึ่งคุณเนื้อหอมเล่าให้ฟังว่าแม่น้องสาวก็น่าดูโปรยเสน่ห์เสียจนลูกชายคนรองของเธอ คอยแอบมองไม่เว้นแต่ละวันทั้งที่ตัวเองก็มีแฟนอยู่แล้วพอเสื้อที่ไปจ้างตัดเอาไว้เสร็จแล้วก็รีบรับอาสาไปเอาทีเดียว คุณนายเนื้อหอมไปจ้างอรณีตัดเสื้อเหรอครับ ค่ะเพราะเธอช่วยแม่สืบเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้น คุณสุมนตอบ ภูบดีนิ่งคิดอะไรอยู่อึดใจหนึ่งแล้วจึงบอกมารดาเลี้ยงเสียงอ่อนโยน เกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปเป็นหน้าที่ของผมดีกว่าแม่อย่าไปฟังอะไรจากคุณนายเนื้อหอมมากนักเพราะจะทำให้วิตกกังวลมากขึ้น คุณภูมีอะไรข้องใจเกี่ยวกับคุณเนื้อหอมหรอคะ เอ่ยถามตรงๆ ผมไม่ได้ข้องใจอะไรหรอกครับ เพียงแต่ไม่อยากให้ความหวังดีของเธอมาทำลายความสุขของแม่มากเกินไป ชี้แจงให้มารดาเลี้ยงเข้าใจ คุณสมนมองภูบดีอย่างขอบใจเมื่อรู้ซึ้งถึงความห่วงใยที่เขามีต่อหล่อน เรื่องนี้ถ้าไม่ได้คุณเนื้อหอม เราก็คงไม่รู้ว่าวัดไปทำอะไรไว้ที่ไหน ถึงเธออาจจะพูดมากไปสักนิดแต่แม่ก็คิดว่าเธอหวังดีปรารถนาดีต่อแม่ไม่เช่นนั้นคงไม่ลงทุนไปตัดเสื้อผ้ากับแม่ม่ายนั่นเพราะปกติแล้วช่างตัดเสื้อฝีมือระดับนั้นเธอไม่ตัดใส่หรอกค่ะ คุณสุมนคงพูดอย่างซาบซึ้งในความห่วงใย ปรารถนาดีของคุณเนื้อหอม เพราะภาวัตออกจากบ้านอรณี3 ทุ่มเศษแล้วดังนั้นกว่าเขาจะกลับมาถึงพัชรโยธินก็4 ทุ่มครึ่ง พอรู้ว่ามารดากับพี่ชายยังสนทนากันอยู่ที่ห้องนั่งเล่นก็เต็มไปด้วยความอึดอัด แต่จะอย่างไรก็ตามเขาจำเป็นต้องเข้าไปทักทายแม่กับพี่ภู เขาจำเป็นต้องเข้าไปทักทาย แม่กับพี่ภูยังไม่นอนอีกเหรอครับ ฝืนยิ้มทักถาม ยัง กลับเร็วนี่ พี่นึกว่าจะกลับดึกเสียอีก ผมรู้สึกมึนๆหัว หนักหัวเลยขอกลับก่อน ใครจะเล่นงานกระมังหาอยู่หายากินซะสิ พี่ชายแนะนำไม่ได้ซักถามอะไรที่เกี่ยวโยงไปถึงอรณีแสดงเหมือนไม่รู้ว่าภาวัตไปหาเธอมา ครับ วัดไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปพักผ่อนซะเถอะ พี่ชายเอ่ยอนุญาตอย่างใจดี ทำให้ภาวัตหายใจสะดวกขึ้น ทั้งรีบขอตัวเลี่ยงไป งั้นผมขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ มองไปยังมารดาเป็นการขอตัวด้วย ไปเถอะ เมื่อร่างของภาวัตลับไปแล้ว คุณสมนซึ่งนั่งเงียบไม่ได้ปริปากพูดอะไรถึงลูกชายของหล่อนไปครู่หนึ่ง เพราะน้อยใจ ต่อมาจึงได้ถามภูบดีอย่างสงสัย เมื่อกี้ทำไมคุณภูไม่ถาม วัดล่ะคะ จะได้รู้เอาใหม่นะ เมื่อกี้ทำไมคุณภูไม่ถามวัดล่ะคะ จะได้รู้ว่าที่คุณเนื้อหอมพูดเป็นความจริงไหม ปล่อยเขาไปก่อนเถอะครับ เรื่องนี้จะหักด้ามพลาด้วยเขาไม่ได้ แม่กลัวว่าทุกอย่างมันจะสายเกินไป อย่างที่เคยพูดกับคุณภู หากเป็นอย่างนั้นเราก็จะต้องหาทางแก้ไขให้ได้ครับ บอกเสียงหนักแน่น แม่มอบความหวังไว้ที่คุณภูคนเดียวเท่านั้น ผมว่าแม่ขึ้นไปพักผ่อนเสียเถอะครับ ทุกอย่างเป็นภาระของผมเอง คงบอกเป็นการให้คำมั่นสัญญา คุณสุมนจึงกระทำตาม เมื่อมารดาเลี้ยงแยกไปพักผ่อนแล้ว ภูบดีก็ถอนใจออกมาเฮือกใหญ่ พร้อมกับบอกตนเองว่า เขาจะต้องหาโอกาสพบเห็นอรณีให้ได้ว่า มีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร น้องชายเขาจึงได้ประกาศออกมาเต็มปากว่ารัก และจะแต่งงานด้วย ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านความเป็นหนุ่มมา ภาวัตไม่เคยพูดว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงคนไหน ทั้งๆที่มีคู่ควงมาแล้วหลายคน เห็นจะต้องหาโอกาสพบและเห็นแม่ไม้นั้นให้ได้ในเร็วๆนี้ ก่อนที่ภูบดีจะได้มีโอกาสเห็นอรณีนั้น ภาวัตก็ได้แอบมาพบอรณีในตอนกลางวัน อันเป็นช่วงเวลาที่อานนท์กับอรณิชาไปเรียนหนังสือและแจ๋วไปตลาด เหลืออรณีเย็บผ้าอยู่เพียงคนเดียว บ้านเงียบเชียบ ไม่มีใครอยู่หรือ ภาวัตถามเมื่ออรณีจัดหาเครื่องดื่มมาให้เขาด้วยตัวเอง ค่ะ นนท์กับนี้ไปเรียนหนังสือ แจ๋วไปตลาดค่ะ บอกไปตามความเป็นจริง ทั้งอดรู้สึกกระดากไม่ได้ที่อยู่กับภาวัตตามลำพังสองคน ซึ่งปกติถึงอย่างไรก็จะมีแจ๋วอยู่ด้วย ดีแล้ว ผมจะได้คุยกับนีสะดวก พร้อมกันนี้ ภาวัตก็ดึงมือของอรณีให้นั่งข้างเขาบนเก้าอี้ตัวยาวตัวเดียวกัน และถึงแม้อรณีจะนั่งลงไปแล้ว เขาก็ยังไม่ยอมปล่อยมือเธอ อรณีจึงค่อยๆดึงกลับไป แต่เขายังคงยึดไว้แน่น แค่นี้ก็รังเกียจด้วยหรือ คงไม่บอกนะว่าเกรงใครจะมาแลเห็นเข้า เพราะไม่มีใครอยู่ ไม่ได้รังเกียจค่ะ แต่ แต่อะไร อรณีเหลือบตามองผู้ชายคนแรกที่เธอรัก พร้อมกับพูดเสียงแผ่ว แต่นีไม่อยากถูกมองว่าเพราะเป็นแม่ม่ายจึงปล่อยตัวค่ะ อรณี ภาวัตเรียกอย่างตกใจ พลางปล่อยมือของอรณีให้เป็นอิสระ และบอกเสียงหนักแน่น คุณอย่าเข้าใจผมผิดนะ ผมรักคุณ นีทราบค่ะ นีเองก็รักคุณ แต่ไม่อยากถูกใครดูถูก ภาวัตยิ้มอ่อนโยน เพราะเสียงแผ่วหวานของอรณีที่พูดว่า นีเองก็รักคุณ เมื่อผมรักนีและนีเองก็รักผม เราแต่งงานกันไหม คำถามนี้ทำให้อรณีชาไปทั้งตัว หัวใจเต้นแรง และเหมือนจะพองคับซี่โครง คุณภาวัต คุณพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่าคะ ถามหลังจากพยายามปรับทุกอย่างให้สู่สภาพปกติ ทำไมผมจะไม่รู้ว่าผมกำลังขอนีแต่งงาน พูดเสียงขึงขัง คุณคิดรอบคอบแล้วเหรอคะ ถามให้แน่ใจ ผมมักคิดก่อนพูดเสมอ แล้วคุณพ่อคุณแม่ของคุณอนุญาตเหรอคะ ท่านทราบหรือเปล่าว่านีเป็นม่าย เสียงตอนท้ายขาดห้วงไปในลำคอ ใบหน้างดงามสลดลงจนเห็นได้ชัด เรื่องการแต่งงานมันเป็นเรื่องระหว่างเราสองคนเท่านั้น คือผมกับนี ภาวัตตอบไม่ตรงคำถาม คุณกำลังจะบอกนีว่า คุณพ่อคุณแม่ของคุณท่านไม่ทราบใช่ไหมคะ ถามเสียงแปร่งปรา ผมบอกแล้วไงว่ามันเป็นเรื่องของเราสองคน แต่ผู้ใหญ่ท่านก็ควรจะทราบนะคะ อย่างนีนั้นไปอย่างหนึ่งเพราะนีไม่มีผู้ใหญ่ที่ไหน นีปกครองตัวเอง แต่สำหรับคุณภาวัตคุณยังมีคุณพ่อ คุณแม่ และญาติอีกมากมาย อรณีท้วง หมายความว่าคุณจะไม่แต่งงานกับผม สรุปอย่างน้อยใจ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ รีบบอกเสียงอ่อน แล้วอย่างไหน ถามอย่างหงุดหงิดน้อยใจ อรณียิ้มอย่างอ่อนหวาน อย่าเพิ่งโกรธนีสิคะ เท่าที่นีพูดอย่างนั้นก็เพราะ นีไม่อยากให้คุณทำในสิ่งที่ไม่สมควร เพราะนีไม่มีอะไรคู่ควรกับคุณ คุณคิดเหรอคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณจะยอมให้คุณมาแต่งงานกับแม่ม่ายที่มีแต่ตัวอย่างนี้ ถามเสียงขื่น ก็ไม่แปลกอะไร หากเราแต่งงานกันเงียบๆ โดยไม่ให้ใครเขารู้ว่าเราจะไปจดทะเบียนสมรสกัน ตกลงไหม คุณภาวัต ถึงแม้ว่าเราจะแต่งงานกันเงียบๆเราก็เป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายคุณจะได้เชื่อว่าผมรักคุณจริง อรณีขอบตาแดงระเรื่อเมื่อรู้ซึ้งถึงความรักของภาวัตที่มีต่อเธอ ผมให้เวลาคุณคิดเพื่อตัดสินใจ3 วัน สำหรับผมผมตัดสินใจแน่นอนแล้ว ภาวัตย้ำถึงการตัดสินใจของเขาด้วยเสียงหนักแน่น ค่ะอีก3 วันนี้จะตอบคุณ ก่อนอื่นผมอยากให้นีเคลียร์งานด้วยเพราะหลังจากจดทะเบียนทำบุญเลี้ยงฉลองกันแล้วผมจะได้พานีไปฮันนีมูน อรณียิ้มอายๆพร้อมกับทวงว่า นียังไม่ได้ตอบรับนะคะบางทีนีอาจจะปฏิเสธก็ได้ ทำไมชอบพูดให้ผมเสียใจ ภาวัตต่อว่า พลางรวบร่างอรณีเข้ามากอด และแล้วต่อมาเขาก็จำต้องปล่อยอย่างเสียดายเมื่อได้ยินเสียงกดกริ่งดังที่หน้าบ้าน แจ๋วคงกลับจากตลาดแล้วล่ะค่ะ จากนั้นอรณีก็รีบไปเปิดประตูให้แจ๋วเมื่อแจ๋วกลับมาแล้วภาวัตสนทนาอีกครู่หนึ่งก็ลากลับ เนื่องจากภาวัตให้เวลาเธอคิดและตัดสินใจเพียง3 วัน เย็นวันนั้นเมื่อน้องทั้งสองกลับมาจากเรียนหนังสือ อรณีจึงตัดสินใจที่จะบอกเรื่องราวที่ภาวัตขอเธอแต่งงานให้น้องรับรู้และเป็นการปรึกษาขอความเห็นไปในตัว ด้วยเหตุนี้หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วอรณีบอกน้องของเธอว่า นนท์นี้พี่มีเรื่องอยากจะคุยแล้วก็ปรึกษาด้วย มีการบ้านที่จะต้องรีบทำกันหรือเปล่า แถมท้ายด้วยการถามเพราะเกรง น้องจะมาเสียเวลาเพราะเธอ วันนี้ไม่มีการบ้านค่ะ อรณิชารีบบอกทั้งนี้เพราะใจร้อนอยากรู้เรื่อง ผมก็เหมือนกันพี่นีมีเรื่องอะไรหรือครับ น้องชายตอบพร้อมกับถาม เมื่อกลางวันนี้คุณภาวัตมาหาพี่ แล้วยังไงคะ อรณิชาจัดแจงซักเมื่อพี่สาวเริ่มเรื่องที่มีภาวัตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และคิดว่าเพียงแค่ภาวัตมาเยือนย่อมเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีความจำเป็นอะไรที่พี่สาวจะต้องมาปรึกษาเธอกับอานนท์ คุณภาวัตขอพี่แต่งงานจ้ะ แล้วก็ให้เวลาพี่ตัดสินใจ3 วัน อึกอักเล็กน้อยก่อนที่จะบอก พี่ภาวัตขอพี่นีแต่งงานเหรอคะ อรณิชาถามอย่างตื่นเต้น จริงเหรอครับพี่นี อานนท์ก็ตื่นเต้นไม่แพ้น้องสาว ทั้งนี้ก็เพราะเห็นว่าภาวัตเป็นคนดีรักพี่สาวของตนอย่างจริงใจ จ้ะ พี่จึงอยากถามความเห็นของนนท์กับนี้เพราะการแต่งงานของพี่กับคุณภาวัตในครั้งนี้เป็นการแต่งงานกันอย่างเงียบๆพี่กับเธอจะจดทะเบียนสมรสกันแล้วก็ไปทำบุญ หมายความว่าจะไม่มีพิธีแต่งงานเชิญแขกเหรื่อใช่ไหมคะ ออนิชาถามด้วยน้ำเสียงไม่สู้ดีนัก จ้ะ ทำไมล่ะคะ น้องสาวถามอีก อรณีจึงได้ชี้แจงให้ฟังตามที่ภาวัตได้พูดกับเธอ ลงแบบนี้ก็แสดงว่าผู้ใหญ่ของพี่ภาวัตไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะ ก็คงจะเป็นอย่างนั้น ในเมื่อพี่เป็นแม่ม่ายเป็นผู้หญิงที่ผ่านการแต่งงานมาแล้ว พูดแผ่วเสียงเครือ ถ้าเป็นอย่างนี้แต่งงานไปแล้วจะมีความสุขเหรอคะในเมื่อผู้ใหญ่ไม่เห็นชอบด้วย คำถามอย่างตรงไปตรงมาของน้องสาว ทำให้ใบหน้างดงามของอรณีถอดสีซีดเผือด นี้ อานนท์เรียกน้องสาวเป็นการปรามเมื่อเห็นใบหน้าของพี่สาวถอดสี ไม่มีสีเลือด อนิชาหน้าสลดเมื่อสังเกตสีหน้าแววตาของพี่สาว นี้ขอโทษค่ะ พี่นีขากราบลงที่ตักของพี่สาว ไม่ต้องขอโทษพี่หรอกจ้ะเพราะพี่ได้นำเรื่องนี้มาปรึกษาทั้งนี้และนนท์ก็มีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นได้ครอบครัวของเราเป็นประชาธิปไตยนี่จ๊ะ ลูบศีรษะน้องสาวและบอกให้คลายกังวล จากนั้นก็หันไปถามน้องชาย นนท์ล่ะมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ พูดมาเถอะไม่ต้องเกรงใจพี่กลัวว่าพี่จะโกรธหรือสะเทือนใจ พี่คิดว่าการตัดสินใจของพี่ในครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ตาม พี่นี อานนท์เรียกพี่สาวอยู่ในใจ รู้ดีว่าไม่ว่าพี่สาวของเขาจะได้แต่งงานร่วมชีวิตกับภาวัตหรือไม่ก็ตาม ภาวัตก็จะเป็นผู้ชายคนแรกและคนสุดท้ายในชีวิตรักของเธอ สำหรับผม ผมพูดได้แต่ว่าพี่ภาวัตรักพี่นีมาก ไม่เช่นนั้นเขาก็คงจะไม่ ให้หลักประกันแก่พี่นีด้วยการจดทะเบียนสมรส จริงอยู่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆเพียงแผ่นเดียว มันก็บอกถึงความรักความจริงใจ ไม่ได้คิดหลอกลวงให้พี่นีเป็นของเขาเพียงชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ผ่านไป เพราะต่อไปถึงเขาจะมีความจำเป็นต้องแต่งงานกับผู้หญิงอื่นผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ใช่เมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย อานนท์มองไปยังน้องสาวที่นั่งฟังเขาพูดอย่างสงบ ก่อนที่จะพูดต่อไปว่า เรื่องนี้ถึงแม้ว่าผู้ใหญ่จะไม่เห็นชอบด้วยแต่พี่นีก็สามารถที่จะเปลี่ยน ทำให้เปลี่ยนใจได้ในที่สุดเพียงแต่อาจจะต้องใช้ความอดทนสักหน่อย นนท์หมายความว่า ถ้าพี่นีรักภาวัตก็แต่งเถิดครับ ชิงตอบก่อนพี่สาวจะถามจบประโยค แล้วนี้ล่ะ ถามน้องสาว นี้เองก็ทราบค่ะ ว่าพี่ภาวัตรักพี่นีมาก และเมื่อกี้เท่าที่พี่นีพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าเมื่อแต่งแล้วจะมีปัญหาติดตามมา ชี้แจงเสียงแผ่ว พี่รู้จักว่านี้รักห่วงใยและหวังดีต่อพี่ พี่นีแต่งงานกับพี่ภาวัตเถอะค่ะ ออนนิชายิ้มน้อยๆเมื่อบอก สรุปแล้ว มีความเห็นเป็นเอกฉันท์ครับ ว่าเราสองคนยินดีที่พี่นีกับพี่ภาวัตจะแต่งงานกัน น้องชายตอบ โดยมีน้องสาวเสริมเสียงใส ใช่แล้วค่ะ ใบหน้าสวยหวานของอรณีแดงระเรื่อ ดวงตาเป็นประกาย เมื่อนนท์กับนี้เห็นด้วย พอคุณภาวัตมาทวงคำตอบพี่ พี่ก็จะได้ตอบรับ ครับ พี่นีจะได้มีความสุขกับเขาบ้าง ทุกวันนี้พี่ก็มีความสุข เมื่อเห็นนนท์กับนี้เป็นเด็กดี ขยันเรียน ไม่เคยทำอะไรให้พี่ต้องเสียใจ ผิดหวัง มองน้องทั้งสองอย่างเต็มใจ ภาคภูมิใจเมื่อกล่าว คืนนั้นเมื่อคะเนว่าออนนิชาหลับไปแล้ว อานนท์ก็เรียกมาคุยกับพี่สาวซึ่งนั่งเย็บเสื้ออยู่ สองยามแล้ว พี่นียังไม่นอนอีกเหรอครับ พี่กำลังเข้าตัวเสื้อ เดี๋ยวก็เสร็จจ้ะ บอกด้วยใบหน้าที่ระบายไปด้วยรอยยิ้มอ่อนๆ อีกหน่อย พอแต่งงานแล้ว ผมว่าพี่นีควรจะหาลูกมือสักคน พี่นีจะได้มีเวลาให้พี่ภาวัต พี่ตั้งใจว่าจะรับงานให้น้อยลง บอกน้องชายให้ล่วงรู้ ครั้นพบอะไรบางอย่างจากสีหน้าท่าทางของเขา จึงได้ถามว่า นนท์มีอะไรจะคุยกับพี่หรือ ครับ ตอนที่เยนี้อยู่ด้วยผมไม่อยากพูด มีอะไรก็ว่าไป พี่กำลังรอฟังอยู่ ผมคิดว่าเมื่อแต่งงานแล้ว พี่นีคงจะต้องอดทนหนักแน่น หากมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ และพวกญาติพี่น้องของพี่ภาวัต พี่รู้จ้ะ เสียงแผ่วเศร้าไป จบบทที่3